นี่ครับเดี๋ยวเราตีน้ำแอ่งนี้นะครับดงดอกจอกนะครับมาดูว่าจะมีตัวไหมครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ กบยางนะย่องนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับ มีตัวกัดแน่นอนครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หมายก็เป็นหมายคลองนะครับดงดอกจอกนะครับเดี๋ยวมาดู หมายสวยๆครับนี่ครับให้ดูครับ มุมสวยๆหมายเดิมๆนะครับ เราล้อตีไปตามคลองหน้าบ้านนะครับ มาดูครับหมายสวยๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมาตีดูแล้วกันนะครับ มีตัวใหญ่ครับไม่รู้จะได้ไหมครับ ไซโลครับตัวนี้ นี่ไซโลครับไซใหญ่ครับหมายเดียวกัดเลยครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับ มีตัวกัดแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกบยางนะย่องนะครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับมีตัวกัดแน่นอน สุดยอดครับ โคตรปักกันตัวนี้ เมื่อกี้กัดตรงนี้พอดีเลยครับตีลงไปพอดีเลยครับนี่ครับหมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใครๆก็ มานะครับ พอเวลาเห็น ผมถ่ายคลิปนะครับก็จะมีคนเข้ามาตีเรื่อยๆนะครับ ปลาค่อนข้างจะเคี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ฝากติดตามด้วยนะครับกบยางนายย่องนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเลาะตีชายสองฝั่งนี้นะครับมาดูว่าจะกัดตรงไหนครับแต่มันน่าจะมีตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดนแล้วครับ กบยางนายย่องนะครับสีเขียวครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับ มีตัวกัดแน่นอนครับ